ดาบโบราณ ยาวด้วย มีลักษณะยาวนะ ดาบโบราณนะ อยู่ติดกับดาบโบราณเลยฮะ จะเป็นเพื่อนมันหรือเปล่านะ อาจจะเป็นดาบอีกเล่มหนึ่งนะตรงนี้หนึ่งเล่มตรงนี้อีกหนึ่งเล่มนะอายุกว่า 1,000 ปีนะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเบลปีนัทอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะมาล่าสมบัติที่ อะไรนะแปลงยางนานะครับซึ่งเจ้าของที่เนี่ยเคยไถเจอพวกเศษไหแตกนะฮะนี่เศษไหผมก็ไปเดิน ดูตาเปล่าก็เจอบ้างนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ ซึ่ง เจ้าของที่ก็สงสัยว่าตรงนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านในสมัยก่อนนะก็เลยติดต่อให้มาพิสูจน์ดูนะครับโอเคเดี๋ยวไงเรามาพิสูจน์กันนะครับว่า แปลงยางนาแปลงนี้นะเป็น หมู่บ้านในสมัยก่อนหรือเปล่านะครับผมโอเคไป ดูกันเลยครับผม อ๋อเดี๋ยว ก่อนล่าสมบัตินะฮะฝากสมาชิกนะไปติดตามเพจใหม่ด้วยนะครับนี่เพจ นักล่าใต้พิภพเพจสำรองนะครับเพราะว่าเพจหลัก ผู้ติดตาม 300,000 กว่าปลิวนะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับนี่เพจสำรองนะครับโอเคไปดูกันเลย เสียงค่อนข้างแหลมนะ โอ้นี่ไงครับ ชิ้นแรกนะฮะนี่ อะไรอะ ปอกมีดป่ะกันมีดอะใช่ไหม
อืม นู่นบักโจกบอกเขาใส่กระเสียม
ไม่รู้อะ โบราณไว้ก่อนนะครับนี่ชิ้นแรกนะประเดิม นะนี่โอเคครับ เสียงกระปิบกระปอยมากนะ เช็คหน่อยเช็คหน่อย เปิดแล้วสัญญาณน่าจะชัดขึ้นเยอะ ชัดทางนี้นะชัดทางนี้ ต้องพลิกหามุมนะเมื่อกี้ เช็คระยะหน่อย โอ้โห ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ มันคือ เศษเหล็กนะครับ เศษโลหะธรรมดา นี่ เดี๋ยวลองเช็คซ้ำนะเผื่อมีของอื่นอีกนะ โอเคครับเกลี้ยง เดี๋ยวก็กบถมให้เรียบร้อยนะ กระปิดกระปอยอีกแล้ว เปิดเช็คเปิดเช็คฮะ ไอดีขึ้นสูงปีเลยตอนนี้ จากที่กระปิดกระปอยตอนนี้เริ่มชัดแล้ว เสียงยังห่างอยู่นะอีกนิดนึง ครับมาลุ้นกันนะ ชนละ มาลุ้นกันครับจะเป็นอะไรนะ ลึกมาก มันคือ ติดลากไหม ค่อยแทงไล่นะ ยาวด้วย มีลักษณะยาวนะ ดาบโบราณนะ
ว้าว
เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ หาแล้วครับ เป็นมีดโบราณนะนี่ไม่รู้เราโบราณไปก่อน ลึกนะค่อนข้างลึกเลยนะ ครับมีดโบราณนะ นี่ โอเคครับผม ต้องเปิดเช็คกันอันนี้เปิดเช็ค เสียงกระปีบกระปอยมันหลุม มีดเมื่อกี้เลยนะ พอเปิดแล้วชัดนะเนี่ย
Wow!
เหมือนจะลึกด้วยนะ เช็คหน่อยเช็คหน่อย ใกล้ละ เช็คหน่อยเช็คหน่อย นี่ครับเจอ ครึดแล้วเมื่อกี้นี่ครับ โอ้โห เป็นมีดนะมีดเล็กมีดโบราณอีกแล้ว อันนี้ โบราณไปก่อน เดี๋ยวเช็คดูมีป่ะ หมดเกลี้ยง เหมือนจะไม่ค่อยลึกมากนะตรงนี้เหมือนจะนะเหมือนจะ ขุดแล้วน่าจะงัดขึ้นได้เลยนะ แต่ส่วนมากตื้นๆอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นขยะนะเกือบ 100% เกือบนะครับเกือบ อะไรเนี่ย หัวน็อตครับหัวน็อต น็อตโบราณพันปีอ่ะนี่
เขาจะตามหาอยู่
อายุกว่า 1,000 ปีนะฮะ เป็นหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยม เจอแต่หลุมกระปิบกระปอยนะ <laughs> ยังไม่เจอแบบสัญญาณเต็มๆเลยเจอแต่สัญญาณเหล็กนะส่วนมาก ส่วนสัญญาณเต็มที่เจอก็เป็นฝาซะนี่ <laughs> เริ่มชัดกันเยอะแล้ว เฮ้ย สัตว์เริ่มกินดังพั่วเลย ก้อนหินเลยวะ เครื่องเช็คนิดนึง อีก ทางนี้ นะครับ หินนะเนี่ย เคยวิ่งหนีไปอยู่ขอบอะ คือ ฮึส
อือหือ
ใช่หรือเปล่า
ขอทอป่ะ
ฮะ ขอดูนะ
ฉันคือขอทอเอ้าเธอที่แบ่งฉัน
ตะกันเหล็กไง
เฮ้ย
เป็นตะกันเหล็กนะ
นี่ว่าผ่านไถฟังทางนี้ยังผ่านไถเลย
เห็นนะมีเขียวๆด้วยเงี้ยดูนะ ตะกันเหล็กนะ ตะกันเหล็กก็คือ เศษขี้เหล็กนะที่เกิดจากการหล่อนะครับเราจะตกร่วงป๊อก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 ลงมาแล้ว
แม่เจ้า รอหลาย
นี่คนหล่อนะคนหล่ออันนี้คนหล่อนะอันนี้เป็นเศษหล่อ โอ้โหตะกันเหล็กนะตะกันเหล็กขายได้นะครับขายทั้งกิโลได้โลละ10 บาทนะโดยประมาณก็ขายเป็นเหล็กเลยนะ โอเคครับ ตื้นเกิน แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นของมีค่าก็ได้
พระบอก
อลูมิเนียม ตื่นเกิน ไม่ใช่ อยู่ใกล้ๆกับหลุมอลูมิเนียมไม่กี่เลยนะฮะ แต่นี่ลึก ลึกลึกเกิน2 คืบแน่นอนนะจากประสบการณ์ 48 ปีนะ เนี่ยเปิดกว้างเปิดลึกไปก่อน ลึกลึกดีลึกดี ขี้กระเดียน
เป็นสี ขั้นโดสีเหลือง
โอ้โหยังไม่ถึงเลย
ความสมบูรณ์
น่าจะใกล้ถึง <laughs> น่าจะนะ
ปลอบใจเจ้าของ
จะเป็นอะไรเอ่ย เริ่มหอบแล้ว ทั้งแดดร้อน เอ๊ะไม่เจอ
เอ๊ะแบบเดิมหรือเปล่านะ เงา แดงแดง
ป้ายดาบ มันจะใช่นะ ได้เป็นปลายดาบนี่ ดาบเลยนี่ นี่ฝั่งนี้ฝั่งคมนะนี่ เนี่ย
ปาดด้วยสังคม
บัตรทยากินนะรุ่นนี้ เนี่ย ดาบโบราณนะดาบโบราณนี่ ดาบโบราณพันปี พันปีอีกแล้วนะ นี่คมนะแวบ
แต่ก่อนเคยคม
อยู่ติดกับดาบโบราณเลยฮะ จะเป็นเพื่อนมันหรือเปล่านะ อาจจะเป็นดาบอีกเล่มหนึ่งนะตรงนี้หนึ่งเล่มตรงนี้อีกหนึ่งเล่มนะ <laughs> ใช้คำว่าหนึ่งเล่มเลยนะ เจอยาวแค่นี้ ลึกอีกแล้วครับท่าน เจอแต่ของลึกนะตอนนี้ ร้อน อีกนิด มา นี่
หัวน็อต
เดี๋ยวก็มาสรุปผลงานในวันนี้นะครับนี่ครับผลงาน จะเป็นมีดนะฮะมีดนะอันนี้น่าจะเป็นดาบนะปลายดาบนะ ปลายดาบหักนะ จะมีดแล้วก็อันนี้ อาจจะเป็นเสียมโบราณนะอาจจะนะฮะอาจจะ แล้วก็ เป็นตะกันเหล็กนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่า ไม้เนี้ยเป็นแหล่งชุมชนในสมัยก่อนเลยเพราะว่าเหล็กพวกนี้มันก็มีทุกยุคนะยุคปัจจุบันก็มีนะครับก็เลยพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นของโบราณหรือของปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าได้มาพิสูจน์นะแล้วก็ได้ล่าสมบัติพอหอมปากหอมคอให้สมาชิก FC นะได้รับชม โอเคนะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน QR Code ไลน์ที่มุมนี้ นี่ นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ